สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ EP สี่ นะครับสำหรับเบรกเกอร์นะฮะ ตัวเบรกเกอร์ก็จะเป็นเบรกเกอร์ไฟ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ สามสิบ แอมป์นะฮะ สองตัวนะครับ เอ่อ สืบเนื่องมาจากโปรเจกต์ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ โปรเจกต์ที่แล้วเนี่ย EP ที่สามน่ะผมได้ทดลองแบตเตอรี่สองลูกใช่ไหมครับผม แบตเตอรี่สองก้อน สิบสอง โวลต์เนี่ยสองลูก ลูกละห้าแอมป์ รวมกันก็เป็นสิบแอมป์นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราจะต่อ จะต่อเบรกเกอร์สองตัวเช่นเดิมนะครับผม แล้วเราจะปลดประจำการแบตเตอรี่ออกลูกหนึ่งนะครับ คือเราจะใช้งานแค่แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับ แบตเตอรี่ลูกหนึ่งเนี่ยมีกำลังไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะฮะ ห้า แอมป์นะครับ ผมอยากทราบว่าไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์เนี่ย มันจะเพียงพอไหมสำหรับการตัดวงจรของ เซฟตี้เบรกเกอร์ นะฮะ ผมจะเอาลูกนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เรามาดูกันเลยนะครับผมว่าแบตเตอรี่หนึ่งลูกเนี่ย ห้า แอมป์เนี่ย จะใช้งานกับไฟ เอ่อ กับเบรกเกอร์ ไฟ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์น่ะจะสามารถใช้งานได้ไหม เพื่อนๆดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ทุกตัวแล้ว เริ่มเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งตัดนะครับผม ตัวที่หนึ่งตัด อาจจะเกิดจากขั้วหลวมนะครับ แต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ตัว สิบ แอมป์เนี่ย มันสามารถใช้งานได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม แบตเตอรี่หนึ่งลูกเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ตัวนี้ของไฟ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น สามสิบ แอมป์นะครับ ต่างกันที่แอมป์นะครับผม เรามาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> เราเช็คขั้วให้มันแน่นๆก่อนนะครับผม ก่อนที่จะมาทดสอบ เดี๋ยวผมลองวัดไฟวัดโวลต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันมีกำลังไฟไหม ตอนนี้ไฟมีอยู่ สิบสอง โวลต์นะครับผม จุดสามนะฮะ ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็มีไฟนะครับ ถ้าเราลงเบรกเกอร์ ฝั่งด้านนี้จะไม่มีไฟนะครับ โอเค รู้เรื่องนะครับ ครับ เราจะมาทำการช็อตกันเลยนะครับผม ว่าแบตเตอรี่แค่หนึ่งลูกเนี่ยห้าแอมป์เนี่ยจะสามารถใช้กับเบรกเกอร์ สามสิบ แอมป์ไฟ AC ได้ไหม เราลองทดสอบกันเลยนะครับ โอเคครับ ตัดซึ่งสองตัวเลยนะครับผม ตัวนี้ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ทำงาน แบตเตอรี่แค่ลูกเดียวนะครับ เนี่ยครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ลูกเดียว เอาเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่เห็นแบตเตอรี่ เอาทดสอบอีกรอบนึงนะครับ เปิดสวิตช์ ไปที่ปุ่ม on นะฮะ เราจะทำการช็อต ปลายสายนะครับ ขั้วบวก มาชนกับขั้วลบนะครับ โอเคครับ เริ่มแล้ว โอเคครับ สามารถ ใช้งานได้นะครับผม กับ แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์แค่ลูกเดียว